กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้แกมก็จะมาสอนวิธีโกง Minecraft อย่างถูกวิธีกัน เห็นไหม นี่คือบ้านของแกมนะคะ ก่อนอื่นเราจะลงไปข้างล่างกันก่อน ลงแบบทางด่วนก็ต้องแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เรามีวิธีโกงอีกเยอะ อ่ะ เราก็จะมาดูด้านนอกกันนะคะ นี่เห็นไหม นี่ก็จะเป็นบ้านของแกมนะ แล้วนี่ก็จะเป็นแปลงผักนะคะ นี่คือแกมโกงทั้งนั้นเลยนะหมดเนี่ย ต้นไม้นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็โกง
สวัสดีค่ะ
นี่ก็โกง นี่ก็โกงนี่ก็โกง
สวัสดีค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นน้องของแกมนะคะบัดดี
โอ้ย
แล้วก็นี่ก็เป็นโกงนะคะ นี่ก็โกง
จะทำให้
ไอ้นี่ก็โกงโอ๊ย ไอ้นี่ก็โกงค่ะ
<laughs>
แล้วก็หนักด้วยนะคะ ไม่ได้หนักแบบน้ำหนักเยอะนะคะ หนักแผ่นดินค่ะ แถมเป็นขยะด้วย ขยะสังคม
ค่ะ
นี่ก็โกงนะคะ หมาเนี่ย นี่ก็โกง เอ๊ะ นี่ศาลานี่ก็โกงเหมือนกัน นี่ แม่น้ำนั่นก็โกงเนี่ย
อ้าวทำไมฉันขึ้นมาบนนี้ได้
แม่น้ำนี่ก็โกง กากไง เข้าใจปะ กาก แล้วก็ไอ้นี่ก็โกงเหมือนกันนะ เฮ้ยจะข้ามแล้ว
น้องจะตายละแกม
จะข้ามแล้ว จะข้ามแล้ว
แกมน้องจะตายละ
มัน
เหลือหัวใจเดียวน้องตกลงมาจากตึก
มีอาหาร ไปกินเค้กดิ แกมจะพาทุกคนไปดูเค้กกันก่อนนะคะ แล้วจะมาสอนวิธีโกงให้
ปาปาปาน้องไปเตยน้องไปเตย
ก่อนอื่น มันไม่ต้องขึ้นทางนี้ก็ได้นี่หว่า วิธีโกง
เออ
นี่ ไอ้นี่ก็โกง นี่ เค้กพวกนี้โกงทั้งนั้น กินได้ด้วย นี่ เรียบร้อย
น้องขอบคุณมากเลย
เสริมพลังชีวิตนะคะ
กินอย่างไร
ก็กดเข้าไปเลยก็กินได้แล้ว
นะ
กดเข้าไปเลยก็กินได้แล้ว เห็นไหม
เพิ่มพลังชีวิต
ค่ะ แล้วเราก็ไปดูวิธีการโกงกันเลย ค่ะ วิธีการโกงนะคะ ก่อนอื่นเราก็เล่นแบบ continue ก่อนนะคะ แบบที่แบบว่าไม่มีชีวิตนะคะ แล้วเราก็เข้าไปเลย แล้วพอเราเข้าแบบไม่มีชีวิตเสร็จปุ๊บเกมเรามาช่วยสร้างบ้าน อุ้ยจม มาช่วยสร้างบ้านก่อนนะคะ
คุณอยู่ที่ใด
แล้วก็หาบ้านที่คิดว่าเป็นทำเลที่เหมาะนะคะ เอาแบบที่แบบว่าคิดว่าชอบเลย เอาตรงไหนดี โห มากลางทะเลเนี่ยนะ เฮ้ย เพลีย แต่นั้นก็สร้างกระจกได้ ต้นไม้ไม่ค่อยมี
แกม แกมอยู่ไหนอะ
อยู่แถวๆนั้นแหละ เกมมาอยู่ไหน
กิมรอ
โอ้จะมืดแล้วค่ะ
กิมอยู่บนต้นไม้
เราไปหามุมที่สามารถสร้างบ้านได้ง่ายๆหน่อยนะคะ นี่เห็นทุ่งกุหลาบด้วย โอ้ไม่ work อะ
โอ้
เราเข้า save อื่นดีไหมเนี่ย
แกมอยู่ไหนอะ
โอ้นี่ไง
นั่นสิ
แกมว่าเรามา
แกมอยู่ที่ไหนอะ
สร้างบ้านลอยฟ้าโอ้ยเกม
แกมอยู่ไหน
ก็เนี่ยบนเนี่ย
อ๋อ
ทำตัววุ่นวายเว้ย น่าเบื่อ ขอให้อย่า survival นะเว้ย ฆ่าทิ้งแม่งเลยรำคาญเหลือเกิน อ่ะค่ะ เราจะมาสร้างบ้าน
มีต้นเห็ดยักษ์ด้วย
บน หุบปาก อย่าให้ survival นะมึง แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็มาสร้างบ้าน
อันนี้คือมีคนปูอยู่แล้วเหรอ
กันเลย
หรือว่าแกเพิ่งมาปู
ไม่ มันมีอยู่แล้ว
มันคืออะไร
เชยแล้วไงไม่รู้จัก โอ้ยตายหลุด ลากเร็วไปหน่อย
คืออะไร
เอาอะไรดีอ่ะ เอาอะไรสร้างดี นี่หินนี่สวยนะ
นี่คืออะไร
สีน้ำตาล มันเป็นเหมือนดอกเห็ดยักษ์ประมาณนั้นแหละ เรียกอย่างนี้ก็ได้
เหรอ
เออ อย่าทำตัววุ่นวาย
เออใช่ใช่
อ่ะค่ะแกขอตัวไปสร้างบ้านแป๊บแล้วเรามาเจอกันอีกทีนะคะ
ใช่
อ่ะค่ะ แล้วแกก็จะใช้หินน้ำสีน้ำเงินในการสร้างบ้านนะคะ หินสีน้ำเงินก็ประมาณนี้
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จ ก็อาจจะ ให้ดูเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนี่
ขอไปสร้างก่อน
เนื่องจากไม่อยากให้มันเสียเวลานะคะ ขอไปสร้างก่อน อ่ะค่ะ ตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนก็ใส่เตียงลงไปเลยอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่าเราจะต้องมานอนจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันกลัวว่าจะขึ้นเตียงยากก็ใส่สวยๆหน่อยตกแต่งหน่อยก็ใส่บันไดเข้าไปนะคะ จะได้ดูหรูขึ้นมานิดนึง ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ไอ ของพวกนี้มันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะ ไอพวก ของตกแต่งอย่างสมุดอย่างนี้นะคะ มันเอาไว้ตกแต่งเฉยๆนะคะ แต่มันก็สามารถที่จะวางของได้นะคะ แล้วก็นะคะ
เดี๋ยวก็ของคาไปซีอาร์เอ
แล้วก็พวกของคราฟนะคะ ให้เอาเตาผิง หีบ ที่ตีของนะคะ แล้วก็นี่กล่องคราฟนะคะ วางเอาไว้ริมห้องเลยนะคะ เกมไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเองไม่เป็นไร
เดี๋ยวดิ อะไร เดี๋ยวไม่
แล้วก็วางไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราจะมาใช้งานมันจริงๆ กล่องคราฟก็มี2กล่องนะ ของแกมกับเกมนะคะ แล้วก็หีบ2ใบนะคะ
แล้วคุณจะสร้างอ่างอาบน้ำที่ไหน
แล้วก็เตาผิงที่วางบนนี้ก็ได้นะคะเตาหินเตาหินจ้ะ
คุณจะสร้างอ่างอาบน้ำตรงไหน แต่ผี
เตาผิงนะคะ แล้วเราจะใส่รูปตกแต่งสักหน่อยก็ได้นะคะใส่รูป
งั้น สร้าง อ่างอาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำไม่ต้องหรอก ไม่จำเป็น
ดูสิ
อาบน้ำนี่ที่จริงก็เป็นของตกแต่งเฉยๆนะคะ ใส่ตรงนี้ โอ้ เลิศ นี่คืออะไร ไม่สวยเลยอะ ไม่มีความสวยงาม ไม่ รูปเดิมอีกแล้ว รูปนี้ก็ได้เนาะ สวยดี
เอาสลับนะ แต่ว่า
อีสีมันนอนเลยอะ น่าเกลียดจัง
ก็พวกเราชอบสีสลับกัน
ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นทางลงนะคะ ค่อยๆลงอย่างนี้ แอะ ค่อยๆลงนะคะ แรง ค่อยๆขึ้นไปโอ้ยแอะแอะ
ทำไมไม่สร้างบันไดแบบนี้ มันลงไม่ได้
มันขึ้นยากเนาะ
ฉันก็ตกอะสิ
ถ้าสร้างโอ๊ยอะไรตัวอะไรทะลุวะ ไอเกม เฮ้ยมันเริ่มมืดแล้วอะ แล้วก็อย่าลืมใส่โคเปอร์ เดี๋ยวนี้ชอบพูดแปลกๆสักวันขึ้นได้เหรอ
ได้
ขึ้นได้ใช่ไหมอ๋อเป็นรู นี่
ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้
เฮ้ยสีสลับ นี่สวย ต้องเข้าใจแกมเป็นคนจุกจิกจุกจิกนิดนึง
ดูนี่ไงเดี๋ยวเกมจะขึ้นให้ดู
นี่สีนี้ไม่ใช่นี่หว่า
นี่เกมขึ้นได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
สีประมาณไหนอันนี้เหรอ
เห็นไหมเอ้ย
นี่ถูกด้วย เอ้ยเนี่ยขึ้นไม่ได้อะทำบันไดแบบนั้นดีกว่าไหมเนี่ย
ดูเดี๋ยวเกมจะขึ้นเดี๋ยวเกมจะขึ้นให้ดู
โอ้ย
เอ๊ะ
ขอตัวไปทำบันไดก่อนนะคะ
ไม่หนูก็ต้องเอาเป็นแบบสองชั้น
เรามาดูความอลังการของบันไดกันนี่คือการจำลองดอยสุเทพโอ้ลงน้ำการจำลองดอยสุเทพชัดๆเลยค่ะโคตรเหมือน เนียนมากทำอะไร ไป เราเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า ก็ประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้กว้างอะไรมากนะเพราะว่า มันเป็นเซฟที่เอามาให้ทุกคนดูเฉยๆ <laughs> เซฟที่เล่นปัจจุบันก็จะอลังการหน่อยนะคะเพราะใช้เวลาเยอะในการสร้าง อันนี้ก็น้อยนิดนึงเพื่อทุกท่าน
นอนไหม
ดูได้ทันใจ ก่อนอื่นก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะตอนเช้าเรามาเจอกันนี่ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ตื่นมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะตรงนี้ก็กันเอาไว้นะคะกันซอมบี้นี่สมมติว่าเกมเป็นซอมบี้ใช่ไหมมันก็จะเข้ามาไม่ได้ก็ถูกกันอยู่ข้างนอกนะคะ
ไหนเปิดเดี๋ยว
สมมติว่าเกมเป็นซอมบี้นะคะ ออกไปดิวะ
ซอมบี้มันขึ้นบันไดได้
ค่ะมันขึ้นบันไดได้ไม่รู้หรือไง
แย่
ค่ะแล้วมันก็จะติดอยู่อย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเราตีมันมันก็จะตกลงไปนะคะลองสมมติว่าตีชุบตกไปดิ
ไปแล้ว
นี่ก็จะตกลงไปอย่างนี้นะคะพอมันเห็นเองมันก็วิ่งขึ้นมาอีกตีมันก็ตกไปอีก ถ้าเกิดตีไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะได้เวลก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดเราตีไปเลยมันก็อาจจะได้เวลเพราะมันตกลงไปแล้วนะคะ นี่ตีไปเลยก็อาจจะตายไปเลยอย่างนี้แล้วก็ได้เวล ค่ะ
นี่ไงข้ามมาได้ด้วย
นี่มันเหาะเนี่ยคนตีน ค่ะ
มันไม่ได้หอก
ก็ประมาณนี้นะคะแล้วต่อไปนะคะเราก็ออกเลยอย่างนี้ skeleton นะคะ พอออกไปปุ๊บ
อ่ะออกเลยเหรอ
เราก็เข้าไปกดไปที่ survival เลยนะคะกดไป survival อย่างนี้ คือเข้าไปตรงที่แก้ไขตรงนี้นะคะ continue หรือ survival อย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วเราก็กดเข้าไปเลยอย่างนี้ เราก็จะมีชีวิตกับการโกง ของเรานะคะ มอง อันนี้คือเกมเอ้ยทำไมเกมลอยได้ ลอยได้เหรอมันลอยไม่ได้นะคน
ไม่เกมขึ้นไปยืนอยู่บนรั้ว
ตีนนะ ค่ะนี่ก็จะออกไปอย่างนี้เลยนี่คือการจำลองดอยสุเทพแล้วก็ลงไป ตกว่ะซอมบี้ตกไป
บันไดอ่ะเก็บที่นอน
ค่ะ แล้วก็ตัวของเรานะคะ ถ้าเกิดอยากจะคราฟหนังก็รู้กันดีเนาะว่าคราฟยังไงเฮ้ยชิบหายแล้วซอมบี้
เว้ย
นี่ค่ะ เราจะมาสาธิตกันเลยนะคะ เกมซอมบี้หนีเร็ว ถ้าไม่อยากตายก็รีบขึ้นมา เราไปล่อมแป๊บ ทางนี้ทางนี้ ฮัลโหลพี่ชาย ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะพี่ชาย
ไหนวะ
ก็สวยใช่ไหมล่ะ อ้าวมึงโง่ไปทางนั้นซะเนาะ
ไหน
กูมีบันได มึงขึ้นบันไดมาก็ได้ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวก็ตายเพราะแดดอะ
ไหนวะไม่เห็นเลย
อ่ะ ตายไปแล้วนะคะ สรุปคือยังไงก็ขึ้นมาไม่ได้ เพราะเราสร้างบ้านที่สูงนะคะ
พวกเราไม่มีเนื้อก็ไปหาเนื้อก่อน
ที่จริงแล้วไม่ต้องใช้เนื้อก็ได้นะ เอาเค้กมาวาง ก็เป็นการโกงแบบ นะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาโกง กันแบบเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ดิว
ลาก่อนนะคะ
บ๊ายบาย